แคมูล แคมูล
ไม่ได้แกล้งนะโอ๊ยตายแล้วโดนหมุน
แคมูลโอ้ย
อะไรคะอะไรคะ
ลงโทษในการปั่นจิ้งหรีดเด็กจิ๋วใส่ซองค่ะ
เล่นเกมอะไรคะ
สวัสดีค่ะผู้ชมวันนี้นะคะเราจะมา โอ้ยเวียนหัว
แล้วไปปั่นทำปั่นแล้วเดินด้วย
ปั่นจิ้งหรีด เราจะมาเล่นเกม บอลลูนเพลงกันค่ะท่านผู้ชมคงรู้จักนะคะก็ให้คนที่เป็นเนี่ยพูดชื่อตัวอักษรอย่างเช่นป้าเลือกมา
ไม่ไม่รู้จัก ป้าเป็นก่อนเหรอ
ฮอนฮูก
แล้วยังไงอ่ะ
ฮักกันมาตั้งตัวแล้วบ่มีวี่แววดูต้องเพี้ยนอ่ะ
อ่ะมานี่เลยมานี่เลยมา
ไม่แล้วถ้าเกิดว่าผ่านก็ได้อ๋อผ่านเส้นไปอ่ะเหรอ
มาแต่โดนแล้ว บ่มีวี่แววเปลี่ยนแปลงกันโอเค
อืม เฮ้ยร้องผิด
แปลงไป
อ่ะแค่วนอ่ะได้ได้
แม่ก็ลองพูดพักเหมือนเหมือนพิมพ์ได้ไหม
ไม่ได้ห้ามซ้ำ
ได้ เฮาอะไรก็ได้
ฮะฮอนคู่เอาเป็นแบบ Hello
ไม่ได
is it me you looking for ได้ไหมอ่ะ
้
ได้ผ่านได้
ไม่ค่ะ
ได้ค่ะได้มา
อ๋อโอเค
โอเคเชิญ
อ่าผ่าน
ถ้าไม่ผ่านถูกทำโทษอะไรคะ
ปั่นจิ้งหรีด
ถูกทำโทษปั่นจิ้งหรีดสิบทีแล้วเดินค่ะ
ห้าทีก็พอนะ
ห้าทีก็พอ
สงสาร
อืม
อ่าต่อไป ตัวชอชิงวันนี้มีเยอะเลยชอชิง
ชักกระตุกชักกระตุกชัก
ไม่ใช่นะมันชอช้าง
เออชอช้างอ่ะแล้ว
ฉันรักชะชะฉัน ฉันรักเธอแท้จริงเสมอ
อ่ะหนูก่อน
ไม่ลวงให้หลงมันจะอาจจะโบราณไปนิดนึงขอโทษด้วยนะคะ
เชิญค่ะแคมูล อาเด็กเขียว ชอชิงค่ะ สาม
ฉัน
สอง
เออ
หนึ่ง เชิญปั่นจิ้งหรีดหนึ่งเดี๋ยวเดี๋ยวไปใช่ไม่ใช่
ปั่นจิ้งหรีดเดี๋ยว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  ปั่นจิ้งหรีดเดี๋ยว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 หยุด
ไม่ใช่เอาไหม
เขาต้องมือจิ้มไปที่พื้นไม่เคยไปเข้าค่ายเหรอเร็วอ่ะหนึ่งสองเอาตายแล้ว
เออตามมานี้อีก
เดี๋ยวเจ็บขาทำไม่ได้อย่างนี้ได้ไหมคะ
เริ่ม อ่ะอ่ะอ่ะ อ่ะห้าอ่ะแล้วเดินไปหาป๊า
เดินไปเดินเลยต้องเดินเลยเร็ว
เร็วเดิน
ต้องเดินเลยเร็ว เดินโอ้ยอ่ะตัวต่อไปพร้อมไหมคะ
มึนหัว
เอาง่ายๆง่ายๆกอไก่มา
กอไก่
เร็วเร็ว
ก็ใครมันจะไปรู้ล่ะก็ใครมันจะไปเข้าใจไปแล้วนะ
มีเหรอคะ
มี
อ้าว
อ่ะตาเด็กจิ๋ว
ก็ใครมันจะ
เร็วเร็วเร็วกอไก่เยอะมากเลย กว่ากอนกอน
ก่อนกว่า
ไก่ไก่กุ้มกิ่มก็ได้กุ้มกิ่ม
ไปไปแกล้งเขาสิ
ไม่
กึ๋มกึ๋ย
ไก่
ก๊อกแก๊ก
แม่ร้องอีกเพลงได้ไหมไก่จ๋าได้ยินไหมว่าเสียงใครรู้จักปะ
ฮะ
เอาเร็วจิ๋ว
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเด็กยังไม่รู้กอไก่อ่ะ
รู้ยังไงก่อนอ่ะอะไรนะ
มันต้อง ก่อนจากวันมา เพื่อนว่าให้ช้ำ วงไปเป็นนักร้องให้เขาลวง มันเจ็บในสวงไม่หา
อ่ะโอเคนักร้องบ้านนอกอ่ะโอเคผ่านค่ะ
ย เฮ้ยนี่เพิ่งฝึกร้องเมื่อไม่กี่วัน
อ๋อ อ่ะหมอม้ามาเลยค่ะ
สุริยนต์ยำสนธยา
ง่ายมาครับหมุนถ้ามาเพลงโรงเรียนนะ
ทำไมอ่ะ
เมื่อยามเช้า
เดี๋ยวดิ
เคมูนดิจูคิดให้
มองเธอสาวเธอสวยฉันจึงได้มอง
อ่ะผ่านได้
ทำไมไม่เอาเพลง
ถ้าเธอไม่สวย
ไม่รักไม่
<laughs> นี่มันจะเป็นเพลงโบราณมากเลยนะ
<laughs> ขอไข่ค่ะ
ไข่
ขอ
หยุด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  ขอไข่
ขอ
เขียน
หยุด
เขียนเอาไว้ข้างเตียง
แค่ม้วน
ทำไมอ่ะ
ใครจะรู้จักเพลงเนี้ย
เอาเพลงนี้ทุกคน
ของที่ขอยืมมาแลกมาด้วยน้ำตาเมื่อมันถึงเวลาขึ้นให้เจ้าของ
เอามามามา
ขอบใจนะฉันรู้ว่าเธอทำดีสุดแล้ว
ไม่ใช่
ทำไมอ่ะ
ไม่ใช่เหรอ
อะไร
ใช
ถูกแล้ว
่
เข้าใจน้ำเนี่ยเหรอ
ขอบใจ
เข้าใจนะ
ขอบใจนะฉันรู้ว่าเธอทำดีสุดแล้ว มันก็ขอบใจนะสักอย่าง
เออได้มีมี
ใช่เหรอทอทายังอะนะ อ่ะ
เราจะเปลี่ยนเปลี่ยนบรรยากาศบ้างไหมอ่ะ
มีจริง
เป็นไหนฮะ
เปลี่ยนห้องน้ำ
ห้องน้ำไม่เอาสิ
เพื่ออ้าว งองู
งองู แม่ลองได้ไหม
เดี๋ยว เอออุ้ยได้แล้วเหรอ
งามแสงเดือนไป
เดี๋ยว
โอ๊ย
งามใบหน้ามาสู่เออเออเออเราเล่นกันเพื่อ
มาอยู่วงดำ
อ่ะเด็กจิ๋วเร็ว
สนุก ลองงูเร็ว
งองูเหรอคะ
อืมก็งามแสงเดือนไง
คิดช้าจังเลย
มันไม่มีค่ะ
มีเยอะแยะหมดเวลา
มี สิบ เอาหมดเวลากำลังจะนับ อ่ะห้า
เดินเลยเดินเลยเดินเลยเดิน
โอ้ย
เดิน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  ไปยัง
แล้วเดินเข้าไปที่ป่า
โอ้ยเดี๋ยวเดินดีๆสิ รอเรือง่าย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 
พี่ดอกแล้วอ่ะตอบก่อนนะได้ไหมอ่ะให้พิมก่อนสงสารอ่ะ
ไม่เป็นไรค่ะ
เขาคิดไม่ออกหรอกครับมันมา
แม่ก่อน รักเนาะรักไม่จริง
ดิจิวคิดเอาเหมือนกัน
ถูกทอดทิ้งใจหายรักเนาะรักกลับกลาย เราเลยพร้อมกันว่าอะไร
ให้แค่มืออยู่ป่ะ
รักไม่ใช่ดวงดาวตื้อๆสักอย่าง
เออไม่ใช่ครับไม่ใช่
อ๋อ นี่รักไม่ใช่ดู
ดวงดาว
ดวงดาวเมื่อ
<laughs>
ที่เผาแสง
เปล่าแสง
ต่อไปเป็นตัวทอทหาร
เฮ้ยเดี๋ยวขอโชว์เดินแบบทีนึงได้ไหม
ไม่ต้องขอทหารเดี๋ยวได้เดินไปคิดออกอีกแล้ว
ประเท ศไทย
ไม่ใช่นั่นมันปอปลา
น้ำปอปลา
ทอทหารอดทน ทอทหารอดทนรู้จักว่าตึ๊ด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 เราไม่ได้อะไปละ
อ่าไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ครับผม
ไม่ได้หรอ
เริ่มสั้นไปสั้นเกิน
เดี๋ยวนะเดี๋ยวจะขอคิดหนึ่งอย่าง
ลอง
พอพอหมดเวลาอ๋อปั่นจิ้งหรีดคู่เลยค่ะเชิญค่ะ
เดี๋ยวป้าไหนลองที่ทอทหารเพลงอะไร
ทำไมป้าไม่เล่นป้าคนไทย
เดี๋ยวนะทอทหารอดทนมันร้องยังไงอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยว
หนึ่งยัง
เดี๋ยวเดี๋ยว
สอง แค่มาทำอะไรอ่าแค่มาหลบอยู่เดินก่อนเดินเดินเดินตรงเดินตรงตรง เดินตรง เดินตรงตรงเอาไปแล้วแค่มุนเดินเร็ว แค่มุน แค่มุน
ไม่ได้แกล้งนะโอ๊ยตายแล้ว
แค่มุน
หูป้าก็ต้องลอง
ไม่ลองอ่ะ
มันแก่แล้วนะ
เหรอ
หมุนแค่สามรอบที่พิมพ์ไปแล้วอ่ะคือเราต้องช้าๆอย่ายากนะ
ๆอ่ะตัวต่อไป นอนหนู
น้ำเอ่ยน้ำใจ ของใคร ให้มา
เชิญค่ะ
เย้พี่ป้อม
คือเพลงอะไร
เพลงพี่ป้อมไง นี่ไอเพลงแรปที่เขาร้องอยู่ทุกวันทุกวันมันไม่มีประโยค
มันมีเยอะมากแต่มันไม่มีขึ้นต้นอ่ะมันจะมีแต่เออเนี้ย
เออ นอนหนูเหรอ โน่นโน่นแน่นกครับ
ไม่รู้จักอีก
หนูมาลีมีลูกแมวเมียวลูกแมวเมียวลูกแมวเมียวหนูมาลีมีลูกแมวเมียวมีอยู่ทั้งสามตัว
เหรอเราเนี่ย
สอเสือสอเสือ
เสือ
สองสาม สิบ
ดูดิ อะไรอ่ะ
สุ่ม
สามสิบยังแจ๋ว แจ๋วคือคนหน้าจี ได้ไหมอ่ะมันไม่ได้ขึ้นต้นประโยคป่ะ
ได้ ก็ต้นประโยคอ่ะติดอยู่เนี่ย
จะจนหน้าจี
หยุดหยุด
อายุ
แค่มูหยุดก่อนเด็กคิดไม่ฟัง
หมดเวลาเหอะคิดไม่ออกใช่ไหม ป่ะป่ะเส้นดีดมา
หนึ่ง สอง สามเอาถูชน
อย่าพึ่งดิ
สี่
อย่าพึ่งเซสิ
ห้า
เดิน เดินแบบเดินแบบสวยๆเท่ๆ
แบบ
สวย สวยสวย เดินสวยๆสิ นี่แกล้งมาเนี่ย
เมื่อกี้เดินเป๋ไปเลย
พอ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 
ไปเถอะไปบ๊ายบาย เอาเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว